Hello Good morning ครับทุกคน สวัสดีครับสำหรับคลิปแรกในวันนี้นะครับ การใช้ชีวิตในกรุงเทพแบบ Happy Life นะครับ with Prame นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกอาจจะยังไม่เห็นหน้าผมนะครับ อยากรู้จักก็คงต้องติดตามต่อไป แต่วันนี้ เช้าวันจันทร์ วันของการทำงานนะครับ วันแรกของสัปดาห์ ผมอยู่โซนบางนานะครับ รถก็จะเยอะหน่อย มีรถไปทำงาน แล้วก็มีรถบรรทุกนะครับ ตู้คอนเทนเนอร์ ชีวิตก็นะครับ ปกติทั่วไปในกรุงเทพ แต่เช้าวันนี้ยังไม่ได้กินอะไรเลยครับ มีเงินอยู่หกสิบบาทนะครับหกสิบบาท ก็ดูแล้วกันว่าหกสิบบาทนี้จะซื้ออะไรได้บ้างนะครับ เราเดินกันไปเรื่อยๆดีกว่า ในจังหวัดหยุดรอรถเพื่อที่จะข้ามถนนระหว่างซอยนะครับมาร้านแรกก็ไม่ทันแล้วฮะ มีน้ำเต้าหู้เหลือแต่กระทะปลาท่องโกเราเดินกันไปต่อเลยนะครับ เจอเป้าหมายแล้วนะครับ สองร้านโอเค ร้านนี้ก่อนแล้วกัน เจ้าของร้านมาแล้ว เหมือนเดิมนะครับ เป็นโอเลี้ยงเปล่าๆนะครับ ไม่ใส่อะไรเลย น้ำตาลก็ไม่ใส่ ใส่แต่น้ำแข็งยี่สิบบาทแรก โอเคฮะ สิบเจ็ดบาท ได้ไปแล้ว โอเลี้ยงหนึ่งแก้ว โอเลี้ยงหนึ่งแก้ว ร้านนี้น่าสนใจ ผมว่าลงแวะ ซื้อดีกว่า ก๋วยเตี๋ยวไก่ มีทั้งไก่ติดหนังเนื้ออกไก่ มีเลือด เส้นเล็ก เส้นหมี่เส้นบะหมี่ ลูกค้าก็จะมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นโต๊ะกินกันแบบสบายๆ นะฮะ บรรยากาศก็สบายๆหน่อย พี่คนนี้เขาสั่งเยอะหน่อยนะครับ นี่แบบพิเศษของพี่คนนี้ ดูเขาปรุง เอาเป็น เกาเหลาครับ เหมือนเดิมครับ ไม่ใส่กระเทียม
แยกน้ำไหม
แยกครับ ระหว่างที่รอเมนูก็ดูพี่เขาปรุง นะ อันนี้ก็จะมีน่องมี ข้อไก่ ก็ใส่เนื้ออกไก่ ชอบ ผักชีฝรั่ง กี้ลืมบอกไปนะครับว่า ปกติผมสั่งก็จะเป็นเกาเหลา นะครับใส่เนื้ออกไก่ข้อไก่แล้วก็เท้าไก่นะครับ ในนี้ก็จะเป็นหม้อน้ำซุป ก็จะมีผักให้เลือกเยอะแยะ สี่สิบใช่ไหมครับ
จ้ะ
โอเคครับ ได้มาแล้วนะครับสี่สิบบาท เกาเหลา ลืมไปว่าจะต้องเอาผัก ก็ ก๋วยเตี๋ยวไก่ส่วนใหญ่ก็จะกินกับ โหระพานะครับ ร้านนี้ไม่อั้นแต่ผม ใส่เข้าไปนะครับ ผมไม่เน้นปรุงนะครับแต่ร้านนี้ก็มีให้ปรุงได้เต็มที่เหมือนที่พี่คนเมื่อกี้ปรุงไว้นะครับ อ่าละสี่สิบบาท แล้วก็ โอเลี้ยงกับ ก๋วยเตี๋ยวไก่วันเช้าวันนี้สี่สิบบาท สี่สิบบาทก๋วยเตี๋ยวเกาเหลาครับเกาเหลาไก่แล้วก็โอเลี้ยงสิบเจ็ดบาทนะครับหกสิบบาทตอนนี้เหลือตังค์อยู่ สามบาทนะครับหกสิบบาทก็ อิ่มได้สำหรับมื้อเช้านะครับ โอเคเราเจอกันคลิปต่อไปนะครับว่า Happy Life นะครับ วิท ในกรุงเทพจะกินอะไรต่อนะครับตอนนี้หิวมากเลยพูดพูดได้เป็นประโยคเลย หายใจก็หอบด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ ไปแล้วครับ เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย